สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือนสำหรับดวงนักษัตรจีน ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 สำหรับคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในผู้ที่เกิดปีมะเส็ง เดือนนี้ก็ได้ผ่านช่วงเทศกาลหยุดยาว หรือว่าวันสงกรานต์กันมาแล้ว หลายคนได้ไปฉลอง ได้กลับภูมิลำเนา หรือว่าได้เดินทาง ก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายกันเยอะครับ แต่พอมาถึงเดือนพฤษภาคมนี้ เรื่องรายจ่ายหนักๆ ก็อาจจะไม่ค่อยมีแล้ว เป็นเดือนที่พ้นเรื่องรายจ่าย ก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองกันเยอะแล้วครับเดือนนี้ แล้วก็อาจจะเก็บเงินได้มากขึ้นด้วย ก็เป็นเดือนที่จะได้เริ่มต้นใหม่ อย่างได้เริ่มต้นเก็บเงินเก็บทอง เพราะหลายคนอาจจะเงินหมดในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เริ่มต้นเก็บกันใหม่ เดือนนี้ก็คือเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนที่คุณจะได้เดินทางกันบ่อยขึ้นนะครับ จะมีการติดต่อคนมากหน้าหลายตา ติดต่อคนเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ การงาน หรือว่าไปติดต่อธุระต่างๆ อาจจะได้เดินทางไปที่ไกลๆ ไปต่างจังหวัด หรือว่าไปต่างประเทศก็มีนะครับ การเดินทางระยะนี้ก็จะมีโชคครับ ได้พบเจอสิ่งดีๆ เพราะว่าช่วงนี้ดวงจะมีโชคจากการเดินทาง หรือว่ามีข่าวดีจากที่ไกลๆครับ และก็อาจจะมีโชคจากต่างแดน จากคนต่างชาติ อาจจะได้เงินได้ทองมาจากต่างประเทศ จากการติดต่อค้าขาย และทางด้านออนไลน์ด้วยนะครับ ที่คุณจะมีเงินเข้ามาเยอะขึ้น ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีโชคหลายด้านครับ ทั้งในเรื่องของการเงิน โชคลาภ เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสจะได้ในระยะนี้ครับ รวมไปถึงเรื่องความช่วยเหลือ การอุปถัมภ์ที่มาจากเพศตรงข้าม มาจากคนใกล้ตัว คู่ครองคนรัก ไม่ว่าระยะนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน คนที่จะช่วยเหลือคุณได้ดีที่สุด ก็คือเพศตรงข้าม คู่ครอง คนรัก หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณครับ จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ดีทีเดียว และความโชคดี หรือว่าโชคลาภ ก็ยังรวมไปถึงการได้ของชิ้นใหญ่ๆ ที่มาจากมรดก มาจากที่ดิน รวมไปถึงได้เงินจากกรมธรรม์ ประกันภัย ประกันชีวิต ได้เงินค่าชดเชยต่างๆ ได้เงินจากการตาย การเสียชีวิตของบรรพบุรุษ รวมไปถึงการขายที่ขายทาง ขายบ้าน ขายอสังหา ไม่ว่าคุณจะประกาศขายเอง หรือว่าเป็นนายหน้า เป็นตัวแทน ระยะนี้คุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มาจากประเภทสินทรัพย์เหล่านี้ครับ ถ้าดูในเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกว่าการเงินปรับตัวค่อนข้างดีขึ้น คุณจะมีเงินเข้ามาเยอะขึ้นกว่าเดือนก่อนมาก ทั้งรายได้หลัก รายได้เสริม หรือว่าเงินจากช่องทางอื่นๆ ก็จะมีเข้ามาเยอะขึ้นครับ เดือนนี้จะหมุนเงินได้คล่องตัวดีทีเดียว หมุนเงินได้คล่องตลอดทั้งเดือน และก็มีโอกาสจะได้หมุนเงินก้อนใหญ่ด้วย ใครที่ทำธุรกิจ ทำการค้า มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ๆมากขึ้น ซึ่งเรื่องเงินเรื่องทองในเดือนนี้ก็สบายใจหายห่วงได้เลยครับ คุณจะมีเงินเข้ามาหมุนใช้จ่าย หมุนเงินได้คล่องตัว การเงินไม่สะดุด ส่วนใครที่กังวลว่าเงินจะไม่พอใช้ ก็เลิกห่วงได้เลยครับ เดือนนี้อย่างที่บอกคุณจะมีเงินเข้ามาเยอะขึ้น ก็สามารถนำมาหมุนใช้จ่ายได้ นำมาใช้หนี้ใช้สิน และก็ยังมีโอกาสที่เงินจะเหลือเก็บได้ด้วยอีกครับ ส่วนทางด้านการงานหรือการกระทำต่างๆ ในช่วงระยะนี้ ก็ต้องฝากเตือนกันไว้หน่อยครับ ว่าช่วงนี้อย่าหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆ เพราะว่าอาจจะมีคนมาชักจูง ให้คนไปทำโน่นทำนี่ ไปลงทุนต่างๆ โดยเอาผลประโยชน์มาล่อ เอามาอ้าง ก็ระวังจะถูกหลอกถูกโกงนะครับ เสียเงินเสียทองไปอย่างน่าเสียดาย ก็ต้องระวังและมีสติให้มากครับ ระยะนี้ดวงยังไม่ค่อยปลอดภัยครับ ก็เก็บเงินสดไว้กับตัวให้มากๆครับ เก็บไว้เยอะๆ อย่าเพิ่งใช้จ่าย หรือว่านำเงินไปลงทุนทำอะไร ก็รอจังหวะให้ดีกว่านี้ก่อนครับ แล้วค่อยว่ากัน ช่วงนี้ก็ต้องระวัง เพราะอาจจะมีคนมาชักจูง ให้คุณไปทำอะไรที่ไม่ดีด้วยนะครับ ไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย การลักลอบ การทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะเพื่อนหรือว่าเครือญาติ ก็เป็นคนใกล้ตัวของคุณนั่นเอง เป็นคนที่คุณไว้ใจ ซึ่งคนเหล่านี้ก็จะมีทั้งดีและไม่ดีครับ ถ้ามองแล้วมันเสี่ยงผิดกฎหมาย หรือมันไม่ถูกต้อง ก็ต้องระวังครับ ต้องคิดให้รอบคอบ ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปเลยครับ ไม่ต้องไปเกรงใจ เพราะก็ต้องเอาตัวเราเองปลอดภัยไว้ก่อนครับ ส่วนเรื่องการงานส่วนใหญ่ในช่วงระยะนี้ ก็ยังลงตัวดีครับ การงานก็ยังเจริญก้าวหน้าดี แต่ก็จะมีบางช่วงบางขณะที่อาจจะต้องเจองานหนัก อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้เยอะ มีงานหลายอย่างมาให้ทำพร้อมกัน ก็ยุ่งวุ่นวายกันจนไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ในช่วงท้ายเดือนงานจะเบาลง คุณก็อาจจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น ซึ่งก็อาจจะมีคนมาช่วยงานคุณ ให้งานเดินหน้าได้เร็วขึ้น บางหน่วยงานก็อาจจะรับคนมาเพิ่ม มาช่วยงาน ก็จะช่วยเบาแรงไปได้เยอะครับ ต้องฝากเตือนอีกสักเรื่องในเดือนนี้นะครับ ระยะนี้ถ้างดลงทุนได้ก็ควรงดครับ อยู่นิ่งๆจะเป็นการดีกว่า เรื่องเงินเรื่องทอง เก็บออมไว้เยอะๆ ดีกว่าจะนำเงินไปลงทุน ซึ่งมันจะมีความเสี่ยงที่อาจจะเงินหาย ขาดทุน ได้ผลประโยชน์ หรือว่าผลกำไรกลับมา ไม่ได้เป็นไปตามที่หวังครับ และระยะนี้เรื่องของการงานส่วนใหญ่ยังมั่นคงดี เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ควรจะเปลี่ยนงานหรือว่าลาออกในช่วงระยะนี้ครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเยอะเกินไป ไม่ส่งผลดีกับคุณ ถ้าคุณเปลี่ยนงานหรือว่าลาออกช่วงนี้ คุณอาจจะได้งานช้า ต้องรองานนาน หรือว่าสมัครไปก็ไม่มีวี่แวว ว่าจะเรียกสัมภาษณ์ เรียกให้ไปทำงาน ซึ่งถ้าใครยังทำงาน มีงานทำอยู่ช่วงนี้ ก็อย่าเพิ่งลาออก อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงเรื่องงานครับ ทำมันต่อไปเรื่อยๆก่อน ส่วนถ้าใครตกงานหรือว่ารองาน เดือนนี้ก็อาจจะต้องอดทนรอกันไปอีกสักหน่อยครับ แต่เดือนถัดไปก็จะมีโอกาสมากกว่านี้ครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้ามีกิจการต่างๆระยะนี้ก็ให้เน้นประคองตัวไปก่อนครับเพราะว่าจังหวะยังไม่เหมาะที่จะลงทุนขยับขยายหรือว่าเปิดร้านใหม่หรือว่าไปลงทุนหาสินค้ามาขายเพิ่ม ช่วงนี้พัฒนาสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีขึ้นดีกว่าครับอย่างเช่นการปรับปรุงร้านการจัดร้านใหม่ การเปลี่ยนป้ายใหม่ให้ดึงดูดลูกค้ามากขึ้น รวมถึงเรื่องการจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเพื่อดึงดูดลูกค้าเพราะช่วงเดือนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วก็เรียกว่าเป็นช่วง low season คนจะไม่ค่อยท่องเที่ยวไม่ค่อยเดินทางและก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยน้อยลง ซึ่งคนที่ทำธุรกิจทำการค้าเปิดร้านขายสินค้าต่างๆก็อาจจะมียอดขายลดลงก็ต้องมองหาลูกค้าในช่องทางอื่นเข้ามาเสริมครับเพื่อช่วยให้รายได้กลับมาคงที่หรือว่ามีมากขึ้นอย่างเช่นการไปทำออนไลน์ไปเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ก็จะทำให้ธุรกิจการค้าของคุณเดินหน้าต่อไปได้ และข่าวดีอีกเรื่องสำหรับคนที่ทำธุรกิจทำการค้า ระยะนี้คุณอาจจะได้คู่ค้าใหม่ๆหรือว่าได้นายทุนได้หุ้นส่วนที่มาช่วยให้กิจการของคุณเจริญเติบโตขึ้นเดินหน้าฟันฝ่าวิกฤตไปได้ อย่างกิจการใครที่ลุ่มๆดอนๆเสี่ยงขาดทุนเสี่ยงปิดตัวลง ก็อย่าเพิ่งท้อใจครับมันยังมีทางออกเพราะระยะนี้ก็อาจจะมีนายทุนมาช่วยเหลือได้หุ้นส่วนใหม่ๆได้คู่ค้าได้ข้อเสนอดีๆที่จะมาช่วยนำพาธุรกิจของคุณก้าวเดินต่อไปได้ก็ขอให้คนที่ทำธุรกิจทุกคนโชคดีครับ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันบ้างครับ ระยะนี้ถ้าใครรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีจิตใจว้าวุ่นจิตใจไม่สงบ หรือว่ามีเรื่องวุ่นวายในชีวิตมากมาย ก็แนะนำครับให้ลองหาเวลาไปเข้าวัดทำบุญ ระยะนี้สุขภาพของคุณไม่ค่อยดีก็ให้เน้นไปทางด้านการบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลสงฆ์ ก็จะเสริมดวงให้สุขภาพร่างกายของคุณดีขึ้น หรืออย่างถ้าใครไปวัดไปทำบุญไปถวายสังฆทานก็ควรต้องมียารักษาโรครวมอยู่ในนั้นด้วยซึ่งก็จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ท้ายนี้ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นดวงกำเนิดโชคชะตาวาสนาพื้นดวงการงานพื้นดวงธุรกิจงานไหนที่เหมาะกับคุณอาชีพไหนที่ทำแล้วถูกโฉลกก็สามารถมาปรึกษาส่วนตัวมาดูดวงกันได้ครับ รวมไปถึงเรื่องการเงินการงานโชคลาภความรักสุขภาพและเรื่องฤกษ์ยามฤกษ์มงคล อย่างฤกษ์เปิดร้านขึ้นบ้านใหม่หรือว่าใครจะออกรถใหม่ รวมถึงเรื่องการเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาและเรื่องอื่นๆที่คุณอยากรู้ หากคุณมีคำถามอยากรู้ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของดวงชะตาของคุณว่าจะเป็นยังไงมีพื้นดวงแบบไหนก็ลองมาปรึกษากันได้ครับโดยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แล้วทักมาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมได้โดยตรงครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ